เรื่องเล่าเรื่องหลอนสยองขวัญ เรื่องเสียงเรียกจากช่องจดหมาย เรื่องเล่าหลอนจากประเทศญี่ปุ่น บทที่ 1 ห้องเช่าเบอร์ 302 ในย่านชานเมืองโตเกียว มีอพาร์ตเมนต์หลังเล็กๆ เก่าๆ หลังหนึ่งที่ชื่อว่า โคบายาชิแมนชั่น อาคารสูง3ชั้น ทาด้วยสีขาวซีด ราวกับไม่เคยถูกทาสีใหม่มานานหลายสิบปี มีเสียงเล่าลือว่า ห้อง 302 บนชั้นบนสุด มักจะมีคนย้ายเข้าแล้วก็ย้ายออกภายในไม่กี่เดือน ไม่มีใครอยู่ได้นาน แต่โทโมโกะ หญิงสาววัย 26 ปี ซึ่งเพิ่งเริ่มงานใหม่ในโตเกียว กลับไม่สนใจข่าวลือเหล่านั้นเลย เธอเพิ่งย้ายออกจากบ้านในเมืองโอซาก้า มาเริ่มต้นชีวิตใหม่ และดีใจมากที่หาห้องเช่าราคาถูกในเมืองใหญ่ได้ ห้อง 302 กว้างพอสมควร มีเตียงเดี่ยว พื้นไม้เก่า และหน้าต่างบานหนึ่งที่มองเห็นตึกฝั่งตรงข้ามที่ไม่มีผู้อยู่อาศัย เธอไม่รังเกียจที่มันเงียบวังเวง กลับรู้สึกสบายใจเสียอีก เพราะเธอชอบความสงบ และไม่อยากยุ่งกับใคร แต่คืนแรกที่เข้าอยู่ เธอกลับได้ยินเสียงเคาะเบาๆ จากประตูหน้าห้อง เวลาประมาณตี 2 เมื่อเธอลุกขึ้นมาเปิดประตู กลับไม่พบใครเลย แต่ที่ช่องจดหมายด้านล่าง มีซองกระดาษสีน้ำตาลเก่าๆใบหนึ่งเสียบอยู่ ในซองนั้นไม่มีจดหมาย ไม่มีชื่อผู้ส่ง มีเพียงกระดาษแผ่นหนึ่งที่เขียนด้วยปากกาน้ำเงินว่า ได้ยินฉันไหม บทที่ 2 คนส่งสารที่ไม่มีเสียงฝีเท้า วันถัดมา โทโมโกะนำซองนั้นไปให้เจ้าหน้าที่อาคารดู แต่เขาเพียงแค่ยักไหล่แล้วบอกว่า บางทีเด็กข้างห้องอาจแกล้งเล่นนะ แล้วบอกว่าห้อง 302 มีคนเข้าออกบ่อยอยู่แล้ว ไม่ต้องใส่ใจ เธอพยายามไม่คิดมาก จนกระทั่งคืนที่ 3 เสียงเคาะประตูกลับมาอีกครั้ง ตึก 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 เบาแต่สม่ำเสมอ และตามด้วยเสียงฝีเท้าลากเบาๆอยู่หน้าประตู ราวกับมีใครเดินวนไปมา เธอลุกขึ้นมาอีกครั้ง คราวนี้ไม่ได้เปิดประตู แต่หยิบมือถือไปส่องผ่านช่องมองประตูแทน ทว่ามองไม่เห็นใครเลย แต่ที่ช่องจดหมายเดิม มีอีกหนึ่งซองกระดาษเสียบอยู่ คราวนี้กระดาษข้างในเขียนว่า ช่วยตอบหน่อย โทโมโกะเริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัย เธอเริ่มปิดล็อกประตูแน่นขึ้น แล้วเอาเก้าอี้มาดันไว้ด้านหลัง บทที่ 3 เสียงในโทรศัพท์ โทโมโกะตัดสินใจโทรหาเพื่อนสนิทชื่อเนนะ ซึ่งอยู่ในโยโกฮาม่าเพื่อเล่าเรื่องที่เกิดขึ้น เนนะฟังอย่างสนใจแต่ไม่เชื่อมากนัก เธอคิดว่าโทโมโกะอาจจะเหนื่อยหรือจิตหลอนจากความเครียดเรื่องงานใหม่ เพื่อความสบายใจ เนนะแนะนำให้โทโมโกะตั้งกล้องมือถือไว้หน้าประตูตอนกลางคืน คืนนั้น โทโมโกะทำตาม เธอวางมือถือไว้ในโหมดบันทึกวิดีโอ โดยหันกล้องไปที่ประตู พอเช้ามา เธอเปิดวิดีโอดู แล้วหัวใจแทบหยุดเต้น ในเวลาประมาณตี 2กว่า กล้องจับภาพช่องจดหมายขยับเองอย่างช้าๆ เหมือนมีมือค่อยๆ ดันจากด้านนอก แล้วมีสิ่งบางอย่างสีซีดแทรกเข้ามา เหมือนนิ้วมือข้างหนึ่ง แต่มันไม่มีเล็บ ไม่มีเสียง และไม่มีเงาของคน เธอรีบลบคลิป แล้วตัดสินใจว่าจะย้ายออกให้เร็วที่สุด แต่แล้ววันนั้นเอง เธอกลับมาเจอซองกระดาษใบหนึ่งวางอยู่กลางพื้นห้อง เขียนว่า ขอโทษนะ อย่าเพิ่งไป
บทที่ 4 คนที่เคยอยู่ก่อนหน้า โทโมโกะไปถามเจ้าหน้าที่อาคารอีกครั้ง และกดดันให้อธิบายให้ชัด ชายแก่ที่ดูแลอาคารจึงยอมเล่าอย่างอ้อมแอ้มว่า เมื่อ 3 ปีก่อน หญิงสาวคนหนึ่ง ชื่อมิซาโกะ เคยอยู่ห้องนี้ เธอเงียบมาก ไม่สุงสิงกับใคร วันหนึ่ง เธอหายไปเฉยๆ ไม่มีร่องรอย ไม่มีแม้แต่เอกสาร ไม่มีแม้แต่ของใช้ ทุกอย่างในห้องยังอยู่ครบ แต่ไม่มีใครพบตัวเธออีกเลย หลังจากนั้นก็มีคนย้ายเข้า แต่ทุกคนอยู่ได้ไม่ถึง 2 เดือน บางคนเจอของขยับเอง บางคนฝันเห็นหญิงสาวร้องไห้หน้าประตู บางคนบอกว่ามีเสียงเรียกจากในห้องตอนกลางคืน ไม่มีใครอยู่เกินกว่านั้นเลย โทโมโกะเริ่มรู้สึกว่าบางอย่างในห้องนี้ต้องการเธอ บทที่ 5 เสียงจากกระดาษ ในคืนที่เธอตัดสินใจเก็บของเพื่อย้ายออก โทโมโกะได้ยินเสียงกระดาษขยับเบาๆ จากหลังประตู เธอกลั้นใจเปิดประตูออกไปช้าๆ หน้าห้องไม่มีใคร แต่ในช่องจดหมายมีซองหนึ่งเสียบอยู่เช่นเคย ในกระดาษแผ่นนั้นเขียนด้วยลายมือรีบร้อน สั่นระรัวว่า ได้ยินแล้วใช่ไหม ช่วยอยู่ต่ออีกหน่อย ฉันเหงา ฉันยังไม่ได้ไปไหน เธอฉีกจดหมายนั้นทิ้ง และรีบโทรหาบริษัทขนของ แต่เช้าวันถัดมา กล่องของใช้ของเธอถูกเปิดออกเองทั้งหมด ไม่มีร่องรอยการงัดแงะ และจดหมายใหม่วางอยู่กลางห้อง ทำไมต้องหนีล่ะโทโมโกะ บทที่ 6 เงาในกระจก คืนสุดท้ายก่อนย้ายออก โทโมโกะฝันว่าตัวเองนั่งอยู่บนเตียงในห้องเดิม ฝนตกนอกหน้าต่าง เธอมองออกไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง ยืนอยู่ที่อาคารร้างฝั่งตรงข้าม ผมยาวปิดหน้า สวมชุดนอนสีขาว และยกมือขึ้น โบกมือช้าๆ แต่เมื่อเธอมองกลับเข้าในห้อง ก็เห็นตัวเธอเองอีกคนยืนอยู่หน้ากระจก และเงาในกระจกไม่ขยับตามเธอเลย เมื่อเธอสะดุ้งตื่นขึ้น บนโต๊ะหัวเตียงมีจดหมายที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนวางอยู่ ตอนเธอหายไป จะมีคนใหม่เข้ามาแทน บทสุดท้าย คนใหม่ในห้องเดิม โทโมโกะย้ายออกในวันรุ่งขึ้น เธอไม่เคยหันกลับไปมองห้อง 302 อีกเลย ไม่แม้แต่จะเหลือภาพถ่ายหรือของใช้ใด ๆ ไว้เทียบกับที่นั่นไว้อีก แต่1 ปีถัดมา อพาร์ตเมนต์ห้องนั้นก็มีผู้อยู่อาศัยใหม่ ชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อว่าเคอิ นักเขียนบทหน้าใหม่ เขาย้ายเข้ามาอยู่ด้วยความคิดว่า อาคารเก่าแบบนี้มีเสน่ห์เหมาะกับงานเขียนเงียบๆ คืนแรกที่เขาย้ายเข้า เวลาเกือบตี 2 เขาได้ยินเสียงเคาะเบาๆ จากประตูหน้าห้อง และเมื่อเขาเดินไปดู เขาพบซองกระดาษเก่าๆ เสียบอยู่ในช่องจดหมาย ข้างในมีข้อความเขียนด้วยลายมือที่เขาไม่รู้จัก เขียนว่า ได้ยินฉันแล้วใช่ไหม